ผัดไทยประตูผี
ประตูผี supercomputer อย่างเงี้ยหรอ
<laughs> ไม่ได้สิ
ก็ดูโหดไปนะ
ไม่ได้
เออเอาแบบเป็นเอกลักษณ์บ้านเรา
หรือจะ บ้านเราเป็นไรจันหนวดเขี้ยวไง
supercomputer มีไว้ทำอะไรใครรู้บ้าง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ stepgeek ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกับนดุจแล้วก็
ธัญมงคนเดิมค่ะน้องเมย์เอง
วันนี้เราอยู่กับ supercomputer คุณผู้ชม ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจ หลังจากที่คราวที่แล้วเราปล่อยข่าวเรื่อง ARM นะคะกับ
อืม
NVIDIA ไป ก็มีการพูดถึงเรื่องของ supercomputer เข้ามานิดนึงนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่ง supercomputer เนี่ยหลายคนกำลังสงสัยว่ามันคือคอมพิวเตอร์ที่แบบสเปคแรงมากๆ
อือฮึ
CPU เทพๆการ์ดจอเจ๋งๆ
อือฮึ
หรือเปล่า
เอาไว้ทำอะไรดี เล่นเกมไหม
เออเล่นเกมหรือว่าเอาไป
Call of Duty
ทำกราฟิกแบบอลังอลังไหม
มันไม่ใช่ เพราะว่าจริงๆ supercomputer เขาไว้ทำอะไรคุณเมย์
ค่ะ supercomputer นะคะที่ทุกคนกำลังสงสัยอยู่หรือว่าใครที่ยังไม่ทราบไม่ได้มีเอาไว้เล่นเกมแน่นอนค่ะ
อืม อือฮึ
เพราะว่า supercomputer นั้นที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ไมโครคอมพิวเตอร์ค่ะ ใครที่คิดว่าคอมพิวเตอร์ตัวเองเจ๋งอยู่ก็คือไม่ใช่นะ
อือฮึ
ไม่ใช่นะรู้ยัง
อ๋อนี่ซื้อ RTX 3080 มาก็ยังไม่ใช่เหรอ
ใช่ 60,000กว่าก็ไม่ใช่ไง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
supercomputer นะคะที่มีการใช้งานอยู่ตอนนี้นั่นคือการพยากรณ์อากาศบ้านเราค่ะวันนี้นะคะกรมอุตุบอกว่าฝนจะตก
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ฟ้าจะรั่วนะคะจะตกแบบถล่มทลาย นั่นก็คือมีการใช้งาน supercomputer นั่นเอง
เข้ามาคำนวณในภาคต่างๆหรือว่าภาคของหน้าการแพทย์ตอนนี้เรื่องของโรคระบาดที่ดังที่สุดในโลกเราตอนนี้เลยโควิด
ถูกต้อง
-19 ก็มีการใช้ในการเขาเรียกว่าประมวลผลของวัคซีน
อืม อ่า
ต่างๆว่าจะออกมาเป็นยังไงยังไงซึ่งพวกนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ธรรมดาเขาทำไม่ได้
ใช่แล้ว หรือในทางการแพทย์ในเรื่องของการตรวจคนไข้ในการคำนวณประมวลภาพประมวลผลแบบสมองอะไรอย่างเงี้ยก็มีการใช้งาน
อือฮึ อือฮึ
supercomputer อีกเช่นเดียวกัน
อือฮึ
หรือจะเป็นการบิน
การบิน
การบินนะคะในงานอุตสาหกรรมอย่างนี้ก็มีงานวิทยาศาสตร์ก็มีการใช้งาน supercomputer เข้ามาใน
อือฮึ
องค์กรใหญ่ๆแล้วกัน ส่วนใหญ่จะเป็นภาครัฐแล้วก็เอกชน
แน่นอน
อืม
มันต้องเป็นอย่างนั้นนะคะรวมถึงองค์กรที่เราต้องบอกว่าอยู่ไกลตัวเราที่สุดอย่างองค์การ
ค่ะ
NASA เนี่ย
อ่า
ก็ใช้เหมือนกันนะคะสำหรับ supercomputer นะคะสำหรับ supercomputer นะคะสำหรับ supercomputer supercomputer นาซาคงไม่ใช้ Core i9 หรือว่า Ryzen 9 แน่นอน
ไม่น่าจะบินไปถึงดาวอังคาร
อาจจะคิดไม่ทันขนาดนั้นนะคะไม่ได้บอกเขาไม่ดีนะเพียงแต่ว่างาน
นะ
supercomputer มันก็คือ supercomputer ไง
ก็บอกอยู่แล้วว่าซูเปอร์อ่ะมันก็ต้องแบบสุดๆเลยอ่ะอย่างคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นแบบ
อืม อือฮึ
สี่ core หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า supercomputer เนี่ยโหไปได้ถึงแบบรวมหลายๆ core รวมกันเป็นร้อยๆกว่า core ได้
ซึ่งความน่าสนใจนะคุณเมย์ที่เราจะมาทำคลิปนี้กัน ก็คือว่าณปัจจุบันนะคุณผู้ชมคอมพิวเตอร์ที่เป็น
ค่ะ
supercomputer ที่เร็วที่สุดในโลก
อืม
เลือกใช้สถาปัตยกรรมแบบ ARM
อ่า
ซึ่งก็คือคลิปที่แล้วที่เราพูดกันนะคะ
ใช่แล้วกับฟุคาคุ
ใช่อันนี้คือชื่อของเขา
ฟุคาคุ ใช่ค่ะเราต้องพูดแบบเร็วๆจะได้ดูเหมือนญี่ปุ่นจริงๆ
ฟุคาคุ
ฟุคาคุ
ฟุกาคุนะคะ
ใช่ฟุคาคุ
โดยฟูจิสึนะคะเป็นเจ้าของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะคะโดยพัฒนาร่วมกับบริษัทที่ชื่อว่าไรเคนนั่นเอง
ซึ่งฟุกาคุนะคะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ได้ร่วมพัฒนาโดยไรเคนกับทางฟูจิสึใช้ชิป A64FX แบบ 48 แกนของทางฟูจิสึนั่นเองซึ่งเป็นหน่วยประมวลผลหลักเลยแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่คอมพิวเตอร์ ได้ใช้กับการประมวลผล ARM นี้ซึ่ง ARM เนี่ยก็ครองอันดับสูงสุดแล้วด้วยตอนนี้
และนั่นก็คือ ARM เป็นครั้งแรกแล้ว
อืม อ่า
ที่ขึ้นมาเร็วที่สุดนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วนะคะก็ไม่น่าเชื่อว่า ARM จะทำได้ขนาดนี้นะ
โดยที่บริษัทครั้งนี้เนี่ยเป็นของญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วนะคะ
ถูกต้อง
supercomputer ที่วนเวียนกันจริงๆเนี่ยจะมีอยู่3ประเทศนะคะ
ใช่แล้วค่ะประเทศแรกนะคะก็อย่างเมื่อสักครู่ญี่ปุ่นนั่นเองต่อมานั่นก็คืออเมริกาแล้วก็ทางจีนก็ทางจีนนะคะก็มีพัฒนา
ญี่ปุ่น
supercomputer มากว่า226ตัวเลยและอย่างทางอเมริกา114ตัวส่วนญี่ปุ่นนะคะก็มีทั้งหมด30ตัวด้วยกันตอนนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในการพัฒนาขึ้นมาอย่างที่เราทราบกันดีก็ต้องอเมริกาแหละที่ยังครองตำแหน่งอยู่
ค่าเฉลี่ยนะคะคุณผู้ชมของอเมริกานั้นเยอะที่สุด
อืม
แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วถามว่าเอ๊ะแล้ว supercomputer เนี่ยเขา run ระบบอะไรฮัลโหล run Mac OS หรือเปล่า run Windows หรือเปล่าหรือ run Android นะ
ไม่น่าได้นะ
ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยหลักๆเนี่ยที่เขาใช้ run กันเนี่ยเขาเรียกว่า Unix นั่นเอง คนที่เขียนโปรแกรมเขียนโค้ดน่าจะทราบกันดีนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยท่านผู้ชมจะเป็นระบบที่ชื่อว่า IBM AIX นะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นดุจไม่แน่ใจว่า Riken นั้นใช้ระบบอะไรนะคะ
ก็ถือได้ว่าทางอเมริกาก็ยังเป็นผู้ที่ได้พัฒนา supercomputer ที่มีระบบการประมวลผลที่ซับซ้อนแล้วก็รวดเร็วได้ดีกว่าอยู่ดี
ใช่ เพราะว่าตอนนี้นะคะต้องบอกว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการทดสอบของ supercomputer เนี่ยมีข่าวอันนี้นดุจไป search มาเนี่ยเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยทดสอบซอฟต์แวร์หลายร้อยตัวเลย
อ๋อ
นะฮะที่จีนหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่า
เราก็ต้องมานั่งดูไหมว่าแบบต่อไปเนี่ยจะมี
ว่า
supercomputer จากที่ไหน ปะ
ประเทศไทยไง
อ๋อไทยแลนด์เราเหรอ
ตั้งชื่อว่าอะไรดีคุณเมย์
อะไรเดีย เอ่อ
ผัดไทยประตูผี
ประตูผี supercomputer อย่างเงี้ยหรอ
<laughs> ไม่ได้สิ
ก็ดูโหดไปนะ
ไม่ได้
เออเอาแบบเป็นเอกลักษณ์บ้านเรา
หรือจะ บ้านเราเป็นอะไร จันหนวดเขี้ยวไง
เออ
อโยธยาไง
อโยธยา
ชื่อสวยไหมอโยธยา
เออ
บางระจัน
ฟ้อนรำ supercomputer ไหม
ฟอนด ต้องบอกนะครับว่าในหลังๆมาเนี่ยประเทศจีนพัฒนามาไกลมากๆซึ่ง
ถูก
ผ่านมาหลายๆ ครั้งเนี่ยจีนก็เคยครองตัวที่เร็วที่สุดในโลกมาแล้วนะคะทั้งจีนทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะวนเวียนหลักๆเนี่ยอยู่ที่3ประเทศนี้นั่นเอง
อืม ใช่แล้วค่ะก็เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามว่าในอนาคตต่อๆไป
อืม อืม
จะเป็นประเทศอะไรที่สามารถพัฒนา supercomputer ที่เร็วแรงที่สุดมาได้แต่ที่แน่ๆ supercomputer
อืม อืม ไม่ได้เอาไว้เล่นเกมแล้วกัน
มันไม่ควรนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> อืม
supercomputer อย่างที่บอกก็เน้นแบบทำการใหญ่ใจต้องนิ่งใช่ไหมมีการประมวลผลที่สูงมากมันก็บวกมากับความร้อน
อืม อืม
หรือพลังงานที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียหรือใครอยากลองเอา
อืม
supercomputer มาเล่นเกมดูก็ไม่ติดนะคะถ้าแบบว่ารู้สึกว่าสามารถจ่ายได้
จ่ายค่าไฟไป
เออใช่
ก็อย่างที่คุณเมย์บอกนะครับว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะกินไฟเยอะแล้วก็จะทำให้จ่ายค่าไฟเยอะด้วยไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่นะคะข่าวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่ทำให้เราได้เห็นว่าสถาปัตยกรรม
ค่ะ อืม
ARM is coming
อย่า
กำลังมาแล้วดังนั้นคุณผู้ชมหลายๆคนที่กำลังกังวลถึงประสิทธิภาพของชิปเซตที่มีสถาปัตยกรรมแบบ ARM
อืม
ขอให้วางใจได้เลยนะคะเพราะว่าปีต่อๆไปเราจะได้เห็น ARM ออกอาละวาดเป็นชุดๆในอุปกรณ์เคลื่อนที่
ดูน่ากลัวเหมือนกันนะอาร์มอะอาละวาดเลยเหรอ
<laughs> เราก็ใช้คำดูเท่
สงสัยมาแรงกว่าโควิดแน่เลยอาร์มอะ
ไม่แรงขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์ทั้งเทรนด์โลกเปลี่ยนเป็น
เอ้ย
ARM เมื่อไหร่ ปัญหาเรื่องความร้อนกินแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน
โอ้งั้นคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามดูแล้วกันนะคะแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างว่าเอ้ยบ้านเราควรจะมี supercomputer บ้างไหม
แล้วถ้าเกิดว่ามี supercomputer เนี่ยอยากให้เขาชื่อว่าอะไรที่มันดูแล้วเป็นไทย
อ่า ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กด กระดิ่งกิ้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 งให้กับ Step Geek ของเราด้วยนะคะ
ก็แชร์ให้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้จริงๆคลิปนี้เนี่ยเราพูดแค่ระดับเบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะส่วนงานวิจัยลึกๆอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็ลองดูพี่ๆที่เขาแบบลึกๆจริงๆวันนี้เราแค่พูดคร่าวๆเผื่อเวลามีคนพูดถึง
ค่ะ
supercomputer เราจะรู้คร่าวๆว่าเขาไว้ทำอะไรนะคะ
เออ ใช่แล้วค่ะแล้วก็มิสหายไอทีของเราจะมีอะไรมาให้ทุกคนได้พูดคุยกันบ้างติดตามกันได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ลำลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย